มาช่วยกันย่ำดินเพื่อเตรียมปั้นเป็นอิฐสร้างบ้านดินของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับ
ของไม่ต้องกลัวหรอก
นะครับ ขั้นตอนนี้คือปั้นปั้นอิฐใช่ไหมฮะ
อ่าปั้นอิฐให้เป็นก้อน
หลังจากที่เราหมักดินเมื่อกี้นี้แล้ว
คือ อ่าแล้วก็ย่ำให้กลางวันเราก็จะได้ไม่ต้อง
เปิดไฟ
เปลืองเปลืองไฟนะครับแล้วก็มีช่องลมนะครับ มีประตูหน้าต่างนะครับ
นี่คือบริเวณหลังบ้านหรือห้องครัวนะครับ
ครับ
พื้นที่สามสิบสอง
สองคูณสอง
สองคูณสองเมตรนะครับ
ส่วนห้องน้ำก็เป็นสองคูณสองเนี่ยฮะ
ดูว่าเป็นบ้านดินแต่ข้างในมาตรฐานมาก
โดนน้ำได้
หมื่นบาทกว้างสี่เมตรคูณสี่เมตร
ทำหลังคาให้
ทำเองทุกขั้นตอน นะครับนายอำเภอกับเจ้าวาดนะครับลงมือทำเอง นี่ที่วัดเขาทรายนะครับพระก็ลงมือทำบ้านดินด้วยเช่นกัน
ดีก่อน
เอาไว้เป็นต้นแบบ
ครับ
ศึกษา
ควาย
ครับ
เหมือน
ตามสูตรโบราณ
เหมือนไอ้ยาร้านตากข้าวเราสมัยก่อนนะนะ
เหมือนกันเลยอย่างนั้นแหละ
ยา
ยาลา
นี่คืออาคารที่วัดเขาทรายนะครับร่วมกันสร้างโดยพลังชาวบ้าน